ทุกวันนี้คือเขาดาราหรือว่าคนที่ไลฟ์อยู่เขาทานอะไรกันเซเลบเขาทานอะไรกันถึงแบบดูดีตลอดเวลา เราก็เลยไปเจอตัวนี้เลยค่ะทุกคน
สก๊อตใช่ไหม
สกอต
สก๊อตปกติเราจะคุ้นกับอะไรซุปไก่
เอ่อซุปไก่รังนก
เราจะสก๊อตกับรังนกถูกต้องไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะพี่
แต่ตัวนี้เป็นครั้งแรกที่สก๊อตมาทำเป็นพุงทลาย Beauty Shot
ๆใช่
ชื่อเขาเลยใช่ไหมพุงทลาย
ถูก
พุงทลาย Beauty Shot เป็นคอลลาเจนของสกอตนะคะ
โอ้ ครับผม
ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะเป็นพุงทลาย
อืม
สกอตพุงทลาย พุงทลายเป็นสมุนไพร
อืม
และสมุนไพรอะค่ะ ปกติแล้วเนี่ยคำว่าพุงทลายอะมันก็เหมือนกับว่ามันขออย.ค่อนข้างยาก
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันแปลว่ามันพุงทลายไงคะ แต่ว่าสกอตทำได้ค่ะ
เพราะมันเป็นชื่อสมุนไพรใช่ไหม
เป็นเจ้า มันเป็นชื่อสมุนไพรแล้วก็แปลตรงตัวได้ว่าพุงทลายด้วยเหมือนกัน
เออ โอ
และสกอต้ทำได้ก็คือขออย.ผ่าน
ใช
เป็นเจ้าแรกที่ขออย.ผ่านว่าเป็นสกอตพุงทลายค่ะทุก
เออ่
ครับ
คนตัวนี้เลยก็คือเบสทานทุกวันก็คือดูจากพี่ๆดาราเซเลบเนี่ยแหละค่ะทุกคน พี่แจ็คช่วยแกะ
ซึ่งเขาบอกว่ายอดขายเนี่ยใช่ไหมฮะสก๊อตพุงทลาย
แกะดูครับ
Beauty Shot เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คอลลาเจนตัวใหม่ของสก๊อตเนี่ยออกมาไม่นานยอดขายทะลุหนึ่งล้านขวดแล้วแสดงว่ามันต้องดีจริงคนถึงกินเยอะ
มันต้องดีจริงสิ
แล้วก็ต้องกลับมากินอีก
แสดงว่าต้องดีจริง ใช่ค่ะ และล่าสุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือเบนยกให้เลยว่าเป็นในเรื่องของหุ่นแล้วก็สุขภาพ
อืม
เพราะว่าตัวสมุนไพรของพุงทลายค่ะทุกคนมันจะช่วยดูดไขมันในช่องท้องอะค่ะ ก็คือหมายถึงว่าเราทานดึกอย่างเงี้ย แล้วเรามีตัวช่วยดูดไขมันตื่นเช้าขึ้นมาค่ะพุงของเรามันก็จะแฟบมันจะทะละนี่
ครับ
คือหน้าท้องของเราเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบเฮ้ยหน้าท้องของเรามันจะแบนราบลงไปแบบนี้
มันจะแฟบลง
โอ
คือ้สมชื่อจริงๆทุกคน แล้วก็ยังผสมคอลลาเจนถึง ห้าพัน มิลลิกรัม
ค่ะ
เออ
คนเราต้องได้รับคอลลาเจน ห้าพัน มิลลิกรัมอยู่แล้วทุกคนคือมัน boost เข้าไปเนี่ย
ถูกต้อง
คือได้ทั้งคอลลาเจน
อืม
พุงทลายอีกด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคอลลาเจนเนี่ยจากปลาน้ำจืดจะ
ผิวสวยด้วย
อืม
ดีกว่าปลาทะเล
อืม
อันนี้คือรับประกันแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเนื้อพุงทลายก็คือผสมอยู่ในนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยครบจบในอันเดียวเลย ก็คือเบสทานตัวนี้ทุกวันค่ะทุกคน
ครับผม
ขวดนี้คือรสชาติดีมาก เป็นรสชาติแบบว่าผลไม้
ครับ อืมอืมใช่พี่กินไปแล้ว
ใช่ไหมพี่มดดำลองทาน
มีสารสกัดคามูคามูด้วยใช่ไหมแล้วก็มีวิตามินซีสูง
อืม ใช่ค่ะมี มีคามูคามูแล้วก็วิตามินซีคามูคามูเนี่ยจะเป็นช่วยในเรื่องของผิว
ใช่ ครับ
วิตามินซีเนี่ยช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วก็ผิวเพราะฉะนั้นคือมีอะไรบ้างคือคอลลาเจน
เออ
ห้าพัน มิลลิกรัม
อ่า
สารสกัดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสมุนไพรเป็นสมุนไพรพุงทลาย
พุงทลาย สมุนไพรพุงทลาย
อันนี้ช่วยในเรื่องของดูดไขมัน
มี
เออ
และก็ยังมีคามูคามูและวิตามินซีสูงช่วยในเรื่องของผิวอีก
มีแคลอรี่ต่ำด้วยนะฮะ
ใช่แคลอรี่ต่ำทานได้ทุกวันทานช่วงเออแบบว่าท้องว่างเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าช่วงท้องว่างอะค่ะเวลาเราทานเข้าไปแล้วอะเราจะดูดซึมได้ดีเราจะดูดซับได้ดี
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะแนะนำว่าตอนท้องว่าง
มันจะดีกว่า
ระหว่างวันคือทานได้เลย
ครับ
ใช่ค่ะทุกคน
ผลลัพธ์จากการที่บอกเห็นผลการเปลี่ยนแปลงภายในเจ็ดวันยังไงบ้าง
คือเบสแนะนำว่าต้องทานไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ
เจ็ดวันเนี่ยก็จะเริ่มแล้วว่าเฮ้ยเราจะรู้สึกว่าหน้าท้องของเราเนี่ยมันมันแบนขึ้นนะ
ฮะอ่า
หนึ่งอาทิตย์ผิวจะเริ่มมาละ
อืม
มีออร่าหนึ่งเดือนเนี่ยจะครบจบเลย
ครับ
อืม
เราจะเริ่ มเห็นได้เลยว่าเฮ้ยเราเราทานดึกอะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรท้องน้อยอะค่ะหน้าท้องมันไม่ออก
เออ
แล้วผิวของเราก็ยังมีออร่าอีก
ครับ
ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยเวลาที่เราจะซื้อสก๊อตเนี่ยสก๊อตเอ่อตัวนี้นะคะพุงทลายเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อไปทานกินเผื่อไว้เลยเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งหนึ่ง
อืม
ครับ
เดือน เพื่อให้เราได้เห็นผลในระยะยาวค่ะ แต่ว่าก็เข้าใจได้คือทุกคน เพราะว่าตัวนี้เขามีขายที่เซเว่นไง
เขามีขายเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่แล้ว
เซเว่นหนึ่งขวดคือยี่สิบเก้าบาท
ครับ
บางคนแบบเอ้ยอาจจะแบบอยากลองก็เดินไปเซเว่นก็ได้หนึ่งขวดยี่สิบเก้า
อืม
ไม่แต่พอ
บาทค่ะหยิบได้
ครับ
เป็นยี่ห้อสกอตอะเชื่อถือได้
เชื่อถือได้มั่นใจ
ใช่ไหม
เชื่อถือได้
ได้แต่ต้องกินอย่างต่อเนื่องนะอันนี้เป็นแค่อาหารเสริมนะ
อ่า
ใช่หนูแนะนำว่าต่อเนื่องเพราะว่าบางคนแบบเฮ้ยทำไมขวดเดียวแล้วยังไม่เห็นเลยคะเบสคือเบสต้องบอกก่อนว่าเจ็ดวันเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่าเราตื่นเช้าขึ้นมาเราไม่มีท้องน้อยเราไม่มีพุงท้องน้อยแน่นอน
ไม่ใช่ยานะ ต้องกินต่อเนื่อง ครับ อืม
แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ไปสองอาทิตย์ไปสามอาทิตย์ไปสิ่งที่จะดีขึ้นอ่ะคือผิวเราก็จะมีออร่าท้องน้อยของเราก็จะคือแบนแบนไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วคือมันปลอดภัยอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นสมุนไพร
ครับ
อืม
ในเรื่องของการดูดซึมดูดไขมันในท้องของเราคือมันปลอดภัยอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ยังได้รับคอลลาเจนถึง ห้าพัน ด้วยอ่ะห้าพันมิลลิกรัมด้วย
ครับผม
ซึ่งปกติแล้วสก๊อตพุงทลายบิวตี้ช็อปตัวนี้ผสมคอลลาเจนตัวนี้นะฮะหาซื้อง่ายมากที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเขามีอยู่แล้วเขา
ครับ
ใช่ค่ะ
ขายขวดละยี่สิบเก้าบาทถือว่าคุ้ม
อืม
ใช่
มากๆ
ครับ
เทียบเท่ากับคอลลาเจนถึง ห้าพัน มิลลิกรัมนะฮะ
อืม
แล้วได้สารสกัดต่างๆที่อัดแน่นเต็มขวดคือถูกมากๆแล้วขวดละยี่สิบเก้าบาท
ครับ
สก๊อตพุงทลายบิวตี้ช็อปเนี่ยได้มาตรฐานฮาลาล
อืม
มีเครื่องหมายฮาลาลรับรอง
ครับ
มุสลิมทานได้นะชาวมุสลิม
ใช่ค่ะ
ครับผม
ทานได้
บุรีบุรีนะคะชาวนราธิวาส
แฟนแฟนคลับ นราธิวาสนะครับบุรี
อ่า
บุรีบุรีนะคะ
บุรี
ซื้อรีแปลว่าอะไร
ชาวเอ่อบุรีแปลว่าซื้อค่ะ
เราซื้อ
อ๋อซื้อเลยซื้อเลยบริ
อ๋อ
บุรีบุรีนะคะเราจะเรียกยางเงาะยางเงาะยางเงาะแปลว่าสวย
บริเออ อ๋อ
บุรีบุรีนะคะ
ซึ่งแน่นอนเขาบอกว่าทานทุกวันลองแบบว่าเจ็ดวันเนี่
ตีมากาเซ่
ครับ
ยลองความเปลี่ยนแปลงเห็นผลตั้งแต่เจ็ดวันแรกจะรู้สึกว่าพุงเนี่ยทลายจริงๆสม
อืม
ใช่
ชื่อสก๊อตพุงทลายจริงๆเลย
ครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าอย่างน้อยหน้าท้อง
ท้องน้อยเขาเรียกว่าท้องน้อยเวลาตื่นเช้ามาทุกคนเราจะมีท้องน้อยใช่ไหมผู้หญิงอ่ะเพราะ
จะแบนราบ
ครับ
ว่าเราก็จะกินของจุบจิบจุบจิบอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยมันจะช่วยดูดซึมไขมันแล้วมันก็จะทำให้ท้องน้อยของเราอ่ะมันยุบ
อืม
มันก็คือละลายไปเพราะว่าคือสมุนไพรพุงละลายค่ะมันช่วยในเรื่องของการดูดซึมไขมันอยู่แล้ว
ฮะ
ครับ
ก็คือตรงชื่อเลยเฉพาะรายการแฉลูกค้าตอนนี้ที่ดูอยู่สแกน
อืม
คิว อาร์ Code ข้างหน้าทุกคนจะเข้าไปใน Lazada แบบนี้
อืม
คือว่าราคาเนี่ยถ้าในรายการแฉคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหม
ไปซื้อ Lazada เดี๋ยวเจ็ดร้อยกว่า
ไปซื้อ Lazada
แต่
บาท
ดีกว่า
Lazada ตอนนี้เลย มีโค้ดส่งฟรี และใครมีคอยลดอีก ตอนนี้คือนี่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเบสคือ เจ็ดร้อยยี่สิบสองบาท
เจ็ดร้อยยี่สิบสองบาทป้า
ได้หกสิบหกขวดเหมือนกันเหรอ
ได้ไปหกสิบหกขวดเหมือนกันนี่อันนี้คือโปรนี้เลยค่ะใน
ได้เท่ากันเลยเหรอ
Lazada
เหลือขวดสิบบาท
สิบบาท
สิบนิดๆโอ้ถูกมากเลยเอาสแกนคิวอาร์โค้ดหน้าจอนี่ไป
ใช่ เข้าไปเลยนี่
Lazada เลยนะ
อ่ะสแกนเลยจะขึ้น Lazada Scott Official Shop
เออ
เข้าไปนะคะ เลือกโปรนี้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ แล้วก็ใครที่มีคอยส่วนลดใช้คอยและเก็บโค้ด
ครับ อืม
ส่งฟรีมีเก็บปลายทาง
อืม
ทุกคน สิบเอ็ด ขวดนี่มันมันหนักมากนะ ถ้าเกิดว่าค่าส่งเนี่
ครับ
ค่าส่งเป็น
ยน่าจะ
เป็นร้อยเป็น
ร้อยแล้ว
น่าจะเป็นร้อยแต่แต่ตอนนี้นะคะโปร
ร้อยโอ้
สิบเอ็ด สิบเอ็ด เขามีโค้ดส่งฟรี
สรุป สรุปควรซื้อในโปรนี้ถูกไหม
ควรซื้อในโปรนี้สแกนคิวอาร์โค้ดหน้าจอนั่น
ก็ควรจะซื้อ
อ่ะ
แหละ
เอางี้เอาง่ายฟังดีๆนะ
ขึ้นนี่นะโค้ดหน้าจอ
เออเอาใหม่ฟังดีๆฟังดีๆครับ
ฮะเดี๋ยวจะงง วันนี้ถ้าสมมติซื้อในแฉเนี่ยเขาตั้ง หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ดี
ครับ
ค่ะ
ที่สุดคือคุณสแกน คิว อาร์ code เข้าไป
อืม
คุณสแกน คิว อาร์ code เข้าไปปุ๊บมันจะไปเข้าที่ Lazada
ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อไปซื้อที่ Lazada ปุ๊บมันจะมี coin ของ Lazada
อ่า
ใช่
อ๋อ
คุณเอา coin Lazada นั่นนะมาลดจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ เจ็ดร้อยเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสอง
เจ็ดร้อยยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอ่ะ
บาท คุณได้ลดไปอีกนะฮะ
ใช่ค่ะ
เท่ากับแต่คุณได้ หกสิบหก ขวดเท่ากับขวดหนึ่งสิบบาท
เท่ากัน
เลิศ
สิบบาท
สิบบาทนิด
สิบนิดๆสิบเอ็ดบาทอย่าง
คือ
ๆโอ้
เงี้ย
ถ้าเดินไปเซเว่นก็คือเอาง่ายๆคือแพงกว่า เพราะว่าเซเว่นขวดละยี่ยี่สิบเก้าบาท
แพงกว่าสามเท่าอ่ะ ใช่
ใช่ค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนรีบใช้สิทธิ์
จริง
คือถูกจริงๆ คือว่าในรายการแฉว่าราคาดีแล้ว
โอนให้เลย
ถ้าใครที่มี Lazada อยู่ตอนเนี้ยแล้วสแกนได้ราคาดีแบบดีจริงๆอ่ะทุกคน
เก็บโค้ดส่วนลดเก็บโค้ดต่างๆนานาที่เขาไม่เก็บอะเก็บให้หมดเลย
ส่งฟรีด้วยคือแล้วส่งเร็วอยู่แล้วค่ะ ทุกวันนี้
อ่า
เลิศ
ออนไลน์คือส่ง
ถูกต้อง
ท่านผู้ชมฮะอีกสักครั้งนะฮะวันนี้
เร็วพรุ่งนี้ได้ทานเลย
หกสิบหก ขวด ถ้าคุณไปซื้อ Lazada
อืม
หมายถึงจะไปเข้าไงบางคนใช้เข้า Lazada เป็นคุณสแกน คิว อาร์ code เข้าไปเข้าไปเลยที่นั่น
ครับ
เข้าไปที่ Lazada คุณไปเก็บ coin เก็บ coin ปุ๊บคุณได้ส่วนลดเนี่ยจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาท
อืม
นะฮะ แต่ถ้าสมมุติวันนี้โอเคฉันทำไม่เป็นทุกอย่างมันย่ำยากหมด
ค่ะ
คุณสแกน คิว อาร์ code ที่ก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องกับเฉพาะกับโปรโมชั่นกับ Lazada
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องไปเก็บโค้ด Lazada จะมี coin นะฮะในการลดได้อีก อย่าลืมเก็บโค้ดเก็บ coin เพื่อมาลด
อืม
เพราะแล้วที่สำคัญจะส่งฟรีทั่วประเทศ เหลือ เจ็ดร้อยเท่าไหร่นะลูก
ยี่สิบสองบาท
เจ็ดร้อยยี่สิบสอง
เจ็ดร้อยยี่สิบสองบาท
บาทได้ หกสิบหก ขวด กว่าจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงนี่คือ เจ็ด ขวดขึ้นไป
ครับ
นะครับ อย่างน้อย หกสิบหก ขวดนี่คุณกินได้เกือบสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า
สองคือปีใหม่ก็คือสวยเลย
ใช่
ๆอ่าสวยต้อนรับปีใหม่เลย
ครับ สองเดือนกว่าๆแน่นอนซื้อง่ายๆตอนนี้เลยสแกน
สวยตอนรับปีใหม่เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะฮะ จะเข้าไปที่ Lazada Scott Official Shop นะครับ แล้วก็จะมี coin นะฮะ จะมี coin
ใครที่มีคออยู่แล้วจะลดอีก
ถูกต้อง จะมี
ง่าย
แล้ว
coin มี
สุดเก็บโค้ด
ก็เก็บโค้ด
โค้ด
โค้ดส่งฟรีก่อน
ลดเพิ่มอีกนะฮะ
โค้ดส่งฟรีต้องเก็บก่อน
โค้ดส่งฟรีอะเก็บก่อนเลย
อย่าลืมเก็บโค้ดส่งฟรี
ใช่
มีบริการเก็บเงินปลายทาง
โอ้ ถูกต้อง
แอบกระซิบครั้งที่แล้วเนี่ยสกอตหมดภายในหนึ่งชั่วโมงนะ
โอ้โห
หนูไม่หนูเคยไปขายมาแล้วก็หนูขายหมดภายในหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงหมดเลยเหรอที่เขาเตรียมไว้หมดเลยเหมือนเตรียม
แบบในรายการ เอาโบสบุรีบุรี
ครับบุรีบุรี
แล้วตอนนี้มุสลิมคือทานได้ด้วยเพราะว่าเราได้เราได้เครื่องหมายฮาลาลมาแล้ว
ฮาลาล ฮาลาล
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่แบบว่ามุสลิมนะคะ เรามีเครื่องหมายฮาลาลเรียบร้อยแล้วสามารถทานได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนรับประกันค่ะ
ครับผม
สั่งซื้อที่ Lazada Scott Official Shop นะฮะ สแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
นะจ๊ะ
บุรีนะคะ Terima kasih ขอบคุณค่ะแปลว่าขอบคุณค่ะ
นี่มากาเซ่
Terima kasih
<laughs> ได้ภาษา
ขอบคุณมากมากที่มากครับโค้ชเบสขอบคุณมากลูกขอบคุณมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับผม
ท่านผู้ชมฮะ
ครับ